สวัสดีตอนสายๆนะคะ วันนี้ลมแรงมากนะคะ พาชม ต้นไม้ใบหญ้าที่โดนแรงลมนะคะ หญ้าเนี่ยเมื่อโดนลมแล้วจะสวยนะคะ นะคะ เลย พลิ้วเลยนะคะเพื่อนๆ ขอให้เห็นชัดๆเนาะ ลมแรงมาโดยกระทันหันนะคะ สวยมากเลย เวลาที่พลิ้วมาเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็น โอ้โห จับกล้องไม่อยู่เลยนะคะ ก็จะเป็นหญ้าเนเปีย ที่ค่อนข้างจะสูงแล้วก็หน้านี้เขาให้น้ำ ไม่ทันนะคะ ก็จะมี จะเป็นแม่พันธุ์ค่ะ แม่พันธุ์ของหญ้าเนเปียเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ดูไม่ออกเลยเนาะ นู้นหญ้าเนเปียเนาะ ก็เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนู้นจะเป็นเนเปียนะคะ ส่วนตรงนี้ เป็นหญ้าอะไรอ่ะ อุ้ยเสียงดัง เราจะข้ามไปดูไม่ได้นะคะ เพราะเขาปล่อยกระแสไฟนะคะ เพราะว่าเขามีวัวเนาะ เขาจะปล่อยกระแสไฟเพราะมันจะมีลวดนะคะ เดี๋ยวจะ มาหน่อยเนาะจะได้เห็นชัดๆนี่ค่ะ จะเป็นที่เขาไม่ให้วัวออกไปเนาะ ก็จะมีแบบปล่อยกระแสไฟ แล้วก็ไม่กล้านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราเข้าไปดีนะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศ ชายทุ่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่า ลมแรงเหมือนกันเนาะช่วงนี้ก็เบาๆไปหน่อยนะคะ น้องวัวก็ ออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ โห สะท้านเลยนะคะ กินใบไผ่เหรอ กินใบไผ่เนาะ ตัวนี้ ไผ่ก็ ปกติมันมีความผิดปกติอย่างนะคะว่า ไผ่กอนี้เขาจะ ไม่ให้ลุกลามเนาะเขาก็อาจจะมียาอะไรมาใส่เนาะทำให้ไผ่ ฝั่งที่จะลุกลามออกมาเนี่ย ไหม้แห้งเลยนะคะ ก็น่าเห็นใจเนาะ มันล้ำที่เข้ามาเนาะ ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่จะจัดการ อันไหนที่ทำให้เดือดร้อนก็ จัดการได้ตามสะดวกเลยเพื่อนบ้าน ลมมาแล้วก็แต่ละครั้งนะคะเซเลยนะคะเพื่อน ได้ยินเสียงลมไหมคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป พามาโต้ลมหนาวนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะคะ เราจะขับรถออกไปทุ่งนาก็ไม่ได้แล้วเนาะ เพราะลมแรง เดี๋ยวตกคลอง แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะที่รับชม รักษาสุขภาพนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ